คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
นิยายเรื่อง อยากตายแต่ไม่ตายแต่กลับได้สามีหล่อรวยชีวิตดีสุดปังปั๊วะ Omegaverse บทที่1ชีวิตที่ไม่มีอะไรดีเลยณสะพานพระราม 8 หนึ่งในสถานที่สวยงามอันดับต้นๆของเมืองหลวงอันเลื่องชื่อไปด้วยแสงสีและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยอย่างกรุงเทพมหานคร ในเวลาพลบค่ำเช่นนี้อากาศเย็นลงกว่าปกติเนื่องจากเป็นช่วงเข้าสู่ต้นฤดูหนาวเพราะแบบนั้นนอกจากเสียงรถยนต์ที่ขับผ่านไปมาบรรยากาศก็เงียบสงบไร้ผู้คนแต่วันนี้กลับไม่เหมือนวันอื่นๆเพราะความวังเวงเหล่านั้นถูกทำลายด้วยเสียงไซเรนของรถตำรวจและรถพยาบาลหลายคันไฟสัญญาณเตือนสีแดงน้ำเงินส่องแสงกระพริบสะท้อนกับผืนน้ำเบื้องล่างกลายเป็นภาพศิลปะอันสวยงามอย่างน่าประหลาดในดวงตาของชายหนุ่มคนหนึ่ง คุณ ใจเย็นๆทุกปัญหามีทางออกเสมอถอยกลับเข้ามาด้านในก่อนเถอะครับ พวกเราทุกคนจะรับฟังและช่วยเหลือคุณเอง ร่างสูงใหญ่ยืนหมิ่นเหม่อยู่บนขอบเหล็กของสะพานท้าทายอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าความตายอย่างไม่เหลือความเกรงกลัวใดๆต่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะพยายามตะโกนเกลี้ยกล่อมผ่านโทรโข่งด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิมหรือต่อให้ไทยมุงรอบๆจะส่งเสียงกรีดเพราะหวาดเสียวเมื่อเจ้าของเรือนผมสีบลอนด์สว่างขยับร่างกายไปข้างหน้ามากขึ้นกว่าเดิมเสียงความวุ่นวายเหล่านั้นก็ไม่ได้ลอดผ่านเข้าไปในโสตประสาทของเขาเลยแม้แต่น้อยเพียงแค่ปล่อยมือคลายนิ้วทั้งห้าที่ก่อกลุ่มราวสะพานเย็นเฉียบลงไปสัมผัสกับความเย็นยะเยือกยิ่งกว่าความเจ็บปวดทรมานมากมายในหัวใจของเขาก็จะจบลงหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสลายหายไปพร้อมกับสายน้ำแม้แต่ม่านน้ำตาที่บดบังสีฟ้าดังคริสตัลไร้ประกายชีวาก็ให้มันถูกซ่อนไว้ในห้วงธาราแห่งนี้คริสคือชื่อของชายหนุ่มผู้สิ้นหวัง พยางเดียวโดดเดี่ยวเหมือนตัวเขาเองในตอนนี้ ตัวเขาในวัย 20 ปี ที่สูญเสียมารดาผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต บาดแผลนี้มันใหญ่และสาหัสกว่ารอยแผลเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น เกินกว่าจะเยียวยาด้วยตนเอง เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ยารักษาที่ดีที่สุดหนึ่งเดียว ก็คือคนที่เพิ่งจากไป คิดถึงตรงนี้ หยาดน้ำตาก็ไหลริน จิตใจของเขาดำดิ่งลึกลงกว่าเดิม ในหัวมีแต่ภาพความทรงจำอันแสนเจ็บปวด ฉายวนซ้ำๆ ราวกับมันไม่มีวันจบ ตั้งแต่จำความได้ คริสก็มีชีวิตที่ยากลำบากมาโดยตลอด เขามีแค่แม่เป็นแสงสว่างหนึ่งเดียวในชีวิต ท่ามกลางความเน่าเฟะ และโสมมของชุมชนแออัดอย่างสลัม ไม่รู้ว่าพ่อของตนเองเป็นใคร และถ้ามีโอกาสได้เจอ ก็อยากจะถามว่าทำไม ถึงทิ้งให้เขากับแม่ต้องเผชิญกับความยากไร้เพียงสองคน พ่อจะรู้ไหมว่า ความแร้นแค้นขาดแคลนเงินทอง แม้แต่ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต ยังต้องแย่งชิง เพื่อให้ได้มามันลำบากมากเพียงใด ในตอนที่คริสยังเด็ก แม่ของเขาทำงานเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง ถึงจะได้ค่าแรงในอัตราที่ต่ำกว่ากฎหมายกำหนด แต่แม่นวลก็ไม่เคยปริปากบ่น คิดในแง่ดี ว่าแค่มีงานทำและได้เงินมาเก็บหอมรอมริบก็ดีมากแล้วสำหรับคนที่เรียนจบแค่ป.4 ไม่ได้มีการศึกษาสูงๆเหมือนคนอื่น แต่เพราะต้องเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นกว่า เลยไม่มีเงินมากพอเพื่อซื้อข้าวสักมื้อ แม่ของเขาเลยขอเศษอาหารที่เหลือในชาม มากินประทังชีวิต วันไหนมีอาหารเหลือเยอะหน่อย ก็เพียงพอให้พวกเขาสองแม่ลูก กินจนอยู่ท้อง ไม่หิวจนปวดท้อง นอนไม่หลับทั้งคืน แต่ถ้าวันไหนมีอาหารเหลือน้อย แม่ก็มักจะเป็นฝ่ายยอมอด เพื่อเสียสละให้คริสได้กิน แม่จ๋า คริสแบ่งให้ แม่จ๋าก็กินด้วยสิ ไม่เป็นไรลูก หนูกินเลย แม่อิ่มแล้ว อิ่มอะไรกัน วันนั้นทั้งวัน นอกจากน้ำก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องของแม่เลย ยิ่งเสียงท้องที่ร้องอยู่ข้างหู ในตอนที่แม่นอนกกกอดตัวเขาเอาไว้ เพื่อมอบความอบอุ่นให้ มันดังจนเด็กชายนอนไม่หลับ ในขณะที่เจ้าของเสียงนั้นกลับหลับสนิท คิดถึงตรงนี้ ในใจของคริสก็เจ็บแปลบ พอโตขึ้น คริสเริ่มสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ได้บ้าง เขาทำงานเป็นเด็กล้างจาน ควบคู่กับเก็บของเก่าขาย ได้เงินเล็กๆน้อยๆแต่มันเก็บออมจนมีเงินก้อนแรกเป็นของตัวเองถึงจำนวนของมันจะไม่เยอะมากถ้าเทียบกับคนอื่นแต่มันก็มากพอให้พวกเขาแม่ลูกไม่ต้องอดมื้อกินมื้อแต่ความภูมิใจนั้นเป็นอันต้องพังทลายลงยามดึกวันหนึ่งคริสเพิ่งกลับมาจากการทำงานเนื่องจากที่ร้านมีคนลาหยุดเขาเลยต้องทำงานส่วนของคนนั้นแทนจนเลิกงานช้ากว่าปกติถึงวันนั้นจะรู้สึกเหนื่อยมากแต่บนใบหน้าเยาว์วัยก็ยังคงมีแต่รอยยิ้มมือเปื้อนฝุ่นล้วงหยิบแบงค์20ยับยับหลายใบขึ้นมามองด้วยความดีใจเพราะเขาเป็นเด็กเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนแถมยังพูดจาไพเราะลูกค้าผู้ใหญ่หลายคนเลยเอ็นดูให้ทิปเล็กๆน้อยๆมาจนเต็มกระเป๋ากางเกงคริสล้วงกระป๋องเหล็กขึ้นสนิมที่ใช้แทนกระปุกออมสินขึ้นมาเปิดเพื่อเก็บเงินลงไปดังเช่นปกติแต่ดวงตากลมกลับต้องเบิกกว้างอย่างตื่นตระหนกเมื่อเห็นว่าภายในกระป๋องว่างเปล่าเงินก้อนแรกในชีวิตที่เขาพยายามเก็บมาตลอดถูกคนใจร้ายขโมยไปหมดไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวค่ำคืนนั้นเขาทำได้แค่นอนกอดกระป๋องเงินร้องไห้จนผลอยหลับไปวันต่อๆมาเพราะไม่มีเงินเลยต้องอดข้าวแม้จะทำงานเป็นเด็กล้างจานแต่เขาก็ไม่สามารถแอบเอาเศษอาหารเหลือมากินได้เนื่องจากเคยโดนเจ้าของร้านที่ห่วงเรื่องภาพลักษณ์ขู่ว่าห้ามทำแบบนั้นอีกไม่งั้นจะไล่เขาออกเพราะทรมานจากความหิวพอคริสเห็นเศษอาหารที่มีคนใจดีเอามาวางไว้ข้างทางให้สุนัขจรจัดกินเขาก็ยอมละทิ้งศักดิ์ศรีทั้งหมดแย่งข้าวของสุนัขมากินประทังชีวิตบ้านของเขาเป็นเพียงแผ่นสังกะสีเก่าๆที่เอามามุงเป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดไม่กว้างมากหนึ่งห้องสำหรับนอนและอีกหนึ่งห้องเล็กๆเป็นห้องน้ำฤดูฝนเป็นช่วงที่เด็กชายชอบและไม่ชอบในเวลาเดียวกันเขาชอบเพราะมีน้ำฝนมาให้รองเอาไว้ใช้ได้ทั้งสะอาดกว่าน้ำคลองขุ่นๆและไม่ต้องถือกระป๋องพลาสติกไปตักมาหลายรอบจนปวดแขนแต่ก็ไม่ชอบเพราะหลังคาสนิมเขรอะที่มีรูรั่วมากมายไม่สามารถป้องกันน้ำฝนที่หยดลงในบ้านได้มันเยอะจนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้หลบจะซ่อมแซมก็ไม่มีเงินเกือบทุกคืนของฤดูนี้พวกเขาสองแม่ลูกต้องนอนขดตัวอยู่ด้วยกันเพื่อแบ่งปันความอบอุ่นให้ช่วยคลายความหนาวเย็นจากละอองน้ำฝนที่กระเซ็นใส่พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นความโดดเด่นทางรูปลักษณ์ก็ทำให้คริสเจอปัญหามากขึ้นกว่าเดิมแม่เคยเล่าว่าพ่อของเขาเป็นชาวต่างชาติด้วยเหตุผลนั้นพันธุกรรมเด่นอย่างผิวขาวเผือกผมสีบลอนด์สว่าง และดวงตาสีฟ้าดั่งเพชรเม็ดงาม ก็ถูกถ่ายทอดมาให้เขาทั้งหมด บวกกับเพศรองอย่างอัลฟาที่ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง รองจากจุดสูงสุดอย่างอินิกมาแค่ขั้นเดียว ทั้งหน้าตาและร่างกายของเขา เลยแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ ในสลัมที่เป็นเบต้า เพศรองที่มีจำนวนประชากรเยอะที่สุด และโอเมก้า เพศรองที่มีจำนวนน้อยที่สุด และอ่อนแอที่สุด แต่ถึงเพศรองของเขาจะมีพลังแข็งแกร่งมากมายขนาดไหน เมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีพรรคพวกมากกว่า คริสก็ไร้ทางสู้ เขาเป็นที่หมายตาจากความริษยาของกลุ่มเด็กอันธพาลในสลัม พอมีโอกาสคนพวกนั้นก็มักจะมารังแกเขาอยู่เสมอ มีครั้งหนึ่งที่คริสทนไม่ไหวและสู้กลับ ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่คริสรู้จักกับคำว่าชัยชนะ เขาดีใจมากเมื่อคิดว่าเด็กพวกนั้นคงไม่กล้ามารังแกเขาอีก แต่มันก็ต้องจบลงเมื่อเด็กหนุ่มกลับบ้านมาเห็นแม่ของตัวเองในสภาพที่ร่างกายสะบักสะบอม มีแต่ร่องรอยการถูกทำร้าย แม่ คริสขอโทษ น้ำตาลูกผู้ชายหลั่งไหลออกมาไม่ขาดสาย ต่อให้แม่ของเขาจะปลอบใจและพูดว่าไม่เป็นไร แต่ภายในใจของคริสก็กลด่าตนเองด้วยความรู้สึกผิดมากมาย จะน่าภูมิใจอะไร ถ้าชัยชนะนั้นต้องแลกกับการที่แม่ต้องถูกทำร้ายแบบนี้ สุดท้ายเขาก็เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ที่ปกป้องคนสำคัญของตัวเองไม่ได้เลย คริสรู้ว่าการศึกษาทำให้ชีวิตมีโอกาสและทางเลือกมากขึ้น เขาเลยมีความฝันที่อยากจะเรียนหนังสือ แต่เพราะคำว่าไม่มีเงินที่เป็นเหมือนรอยด่างพร้อยในชีวิตทำให้ต้องหันหลังให้กับความเพ้อฝันของตัวเอง เพื่อไปไล่ตามไขว่คว้าสิ่งที่จับต้องได้อย่างเงินตราแทน แต่ฟ้ายังมีเมตตา ความโชคดีที่มีอยู่น้อยนิดในชีวิตของคริส หนึ่งในนั้นคืออาชีพเก็บของเก่าขาย เพราะต้องคลุกคลีกับกองขยะมากมาย บางครั้งเลยมักจะได้ของที่มีมูลค่าสูงกว่าขวดพลาสติกกับกระดาษลังมาบ้าง และบางวันก็ได้สิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดสำหรับเขาอย่างหนังสือเรียนเก่าๆ มาช่วยเติมเต็มความฝันของตัวเอง ของสะสมของเขาคือหนังสือเรียนขาดๆ เมื่อมีเวลาว่างหลังจากทำงานในช่วงกลางคืน เด็กหนุ่มมักจะหยิบมานั่งอ่านเรียนรู้ด้วยตนเอง แต่เพราะช่วงหลังเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ข้าวของเลยราคาสูงขึ้นไปด้วย ค่าไฟก็คิดหน่วยแพงขึ้นเช่นกัน บางเดือนหาเงินไม่ทัน ก็ถูกตัดไฟจนไม่มีไฟฟ้าใช้ และเพื่อให้สามารถอ่านหนังสือได้ เขาเลยต้องไปพึ่งพาแสงสว่างของเสาไฟข้างถนน ถึงเสียงรถที่ผ่านไปผ่านมาจะกวนสมาธิบ้าง แต่มันก็ดีกว่าไม่ได้อ่านหนังสือ เมื่อคริสอายุ 18 แม่ของเขาก็สุขภาพแย่ลง เริ่มป่วยออดๆแอดๆ จนออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ชายหนุ่มเลยอาสาทำหน้าที่เป็นเสาหลักของบ้านอย่างเต็มตัว เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำถึงจะเหนื่อย แต่ก็มีความสุข เพราะอย่างน้อยแม่ของเขาก็จะได้พักผ่อนอยู่บ้านสบายๆ ไม่ต้องออกไปตากแดดตากลม แต่เขาคิดผิด เช้าวันหนึ่งหลังจากที่เพิ่งเลิกงานเฝ้ายามกะดึก คริสกลับบ้านเพื่อเอาข้าวเช้ามาให้แม่ ก่อนจะไปทำงานต่ออย่างเช่นทุกวัน แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลับพบเพียงความว่างเปล่า ไร้เงาร่างของผู้เป็นแม่ แม่ครับ คริสเอาข้าวเช้ามาให้แล้ว คริสตะโกนเรียก พร้อมมองหา พอไม่มีการตอบกลับ ก็เริ่มรู้สึกกังวล คิดในใจว่าแม่ของเขาคงแอบออกไปทำงานข้างนอก เหมือนครั้งก่อนๆอีกแล้ว ร่างสูงเลยหันหลังเพื่อเดินออกไปตามหาข้างนอก แต่หางตาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเข้า จนต้องเซหน้ากลับมามอง รอยเลือด คราบสีแดงหยดเป็นดวงๆ โดยมีปลายทางเป็นหน้าประตูห้องน้ำที่เปิดแง้มไว้ เพียงแค่นั้นร่างกายของเขาก็พุ่งไปข้างหน้าราวกับมีลมพายุพัดพา แม่ แม่ของเขานอนสลบอยู่บนพื้น มีคราบเลือดเปื้อนบนริมฝีปากและตามเสื้อผ้า สติของคริสแตกกระเจิง เขากรีดร้อง พร้อมอุ้มร่างผายผอมของหญิงผู้เป็นที่รักไว้แนบอก วิ่งออกไปจากบ้าน ทั้งที่ยังไม่ได้สวมรองเท้า วิ่งทั้งที่กรวดหินแหลม ทิ่มแทงฝ่าเท้าจนเลือดออก แต่ชายหนุ่มกลับไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดใดๆ ในหัวของเขาตอนนี้ คิดแค่ว่าจะต้องไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แม่ของเขาจะต้องไม่เป็นไร จากที่หมอดูผลตรวจวินิจฉัย คุณนวลเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่ 3 นะครับ ในหูของคริสมีแต่เสียงแหลมวิงหวีดร้อง จนไม่ได้ยินสิ่งใดอีก ทั้งคำแนะนำเรื่องการรักษาและค่าใช้จ่ายต่างๆ มันไม่ได้อยู่ในหัวของเขาเลยแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่คิดคือเขาจะเอาเงินที่ไหนมารักษาอาการป่วยของแม่ แค่ทุกวันนี้ที่ต้องทำงานตัวเป็นเกลียว จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน จำนวนเงินยังไม่มากพอสำหรับการดำรงชีวิต แล้วค่ารักษาที่มากมายขนาดนั้น เขาจะหามาทันได้ยังไง คริส แม่ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมครับ ชายหนุ่มรีบเข้าไปหา เมื่อเห็นว่าแม่ของเขาฟื้นแล้ว ฝ่ามือหยาบกร้าน กอบกุมมือเหี่ยวย่นที่เย็นกว่าปกติเอาไว้ ด้วยความห่วงใย และหวังว่าจะช่วยบรรเทาความหนาวของมารดาลงได้บ้าง แม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดีขึ้น แต่คริส แม่อยากกลับบ้าน บ้านของเราสองคน หนูพาแม่ไปหน่อยได้ไหมลูก ครับ เพราะไม่อยากขัดคำขอของผู้เป็นแม่ สุดท้ายคริสก็ใจอ่อน ยอมพากลับมาตามความต้องการของเธอ เขาดูแลหญิงชราแบบตามมีตามเกิด ประคับประคองอาการป่วย ที่นับวันก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ กลางดึกคืนหนึ่ง คริสสะดุ้งตื่น เพราะเสียงร้องครวญครางของคนที่นอนอยู่ข้างกาย หญิงชราตัวสั่นเทา ใบหน้าและริมฝีปากซีดเซียว ไร้เลือดฝาด มือทั้งสองข้างกดบริเวณท้องที่เจ็บปวดเจียนตาย แม่ โอ๊ย ปวด ปวดเหลือเกิน ความกลัวเข้าก่อกุมจิตใจ เขาโอบกอดแม่ของตัวเองไว้แน่น ราวกับว่าหากปล่อยคลายอ้อมแขนนี้ เธอจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ปากก็พูดปลอบโยนทั้งน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ไม่เป็นไร อดทนอีกนิดนะ คริสจะรีบหาเงิน มารักษาแม่นะ ผ่านคืนนั้นมา ชายหนุ่มก็โหมทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ จนร่างกายย่ำแย่ เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ต่อให้จะเหนื่อยจนสายตัวแทบขาด เขาก็จะย้ำเตือนตัวเองว่าแม่ของเขาทรมานมากกว่าหลายพันเท่า งานหนักขนาดนี้ เธอยังผ่านมาได้ และเลี้ยงเขาจนเติบใหญ่ ทั้งที่เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วทำไมเขาจะทำไม่ได้ มึงทำได้คริส มึงต้องทำให้ได้ เขาย้ำกับตัวเองด้วยประโยคนี้ซ้ำๆ สทาโสธีภวันตุเต
สทาโสถีภะวันตุเต
เสียงสวดมนต์จบลง แทนด้วยความเงียบที่ค่อยๆเข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณ พระภิกษุวัยชรา เมื่อเห็นว่าหมดหน้าที่ของตนเองแล้ว ก็หันไปพยักหน้าให้กับสัปเหร่อที่ยืนรออยู่ข้างๆ ก่อนจะเดินจากไป ลุงสัปเหร่อยกมือไหว้ พร้อมค้อมตัวลง พอยืดตัวขึ้นยืนตรงเหมือนเดิม ก็กรอกตามองไปยังร่างสูงโปร่งที่ยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติง ทำเพียงเม่อมองใบหน้าขาวซีดของมารดา ที่หลับไหลอยู่ในโลงไม้แคบๆตรงหน้า โดยไม่ปริปากพูดสิ่งใดออกมา ไอ้หนุ่ม ไหว้ลาแม่เองเป็นครั้งสุดท้ายซะนะ ลุงจะได้ปิดฝาโรง เดี๋ยวจะเลยเลิกเผาเอา คริสหลุดออกจากภวังค์ความคิด ในตาแดงก่ำมองไปยังมือของลุงสัปเหร่อที่ยื่นพวงมาลัยพวงหนึ่งมาให้ ครับ เขารับพวงมาลัยดอกมะลิมาคล้องไว้ที่มืออันสั่นเทาของตัวเอง แล้วค่อยๆยกมือขึ้นพนม ก่อนที่เท้าทั้งสองจะค่อยๆเดินไปหยุดอยู่ข้างโลง แล้วมองดูร่างของมารดาที่นอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจ แต่ถึงอย่างนั้นแม่ของเขาก็ยังดูสวยที่สุดสำหรับคริส ยิ่งมองเขาก็ยิ่งควบคุมความรู้สึกที่มันจุกล้นอยู่ภายในใจไม่ได้ คริสก้มตัวลงกราบที่แทบเท้าของมารดา ก่อนจะตัดสินใจปีนเข้าไปในโลงศพโลงเดียวกัน แล้วปล่อยโฮกอดร่างของแม่ตัวเองเอาไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย จนลุงสัปเหร่อตกใจ รีบเข้าไปคว้าตัวของคริสให้ออกมาจากในโลง ไอ้หนุ่ม เอ็งตั้งสติให้ดีก่อนนะ ปล่อยร่างแม่เอ็งเถอะ ไม่ ผมไม่ปล่อย ผมจะไปกับแม่ ลุงปล่อยผมเถอะนะ เสียงร้องไห้ที่ร้องออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจนั้น มันทำให้ลุงสัปเหร่อถึงกับน้ำตาคลอใจจะขาด ตามเสียงคร่ำครวญนี้ ตั้งแต่เขาเป็นสัปเหร่ออยู่ที่นี่มาเกินครึ่งชีวิต นี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ลุงสัปเหร่อมีอาการจุกอกแบบนี้ พ่อหนุ่ม แม่เองไปสบายแล้ว อย่าทำให้แม่เองต้องห่วงเลยนะ เองเชื่อลุงนะลูกนะ ปล่อยร่างแม่เอง แล้วค่อยๆลงมา ลุงสัปเหร่อพยายามพูดเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน คริสก็ไม่มีท่าทีจะปล่อยร่างของแม่เลยสักนิด ร่างสูงยังคงกอดร่างของมารดาแน่น แผ่นหลังแกร่งสั่นสะท้านตามเสียงสะอึกสะอื้น <laughs> ชีวิตของผม มีแค่แม่คนเดียวนะ ผมไม่เหลือใครอีกแล้ว ลุงช่วยปิดฝาโลง แล้วเผาร่างของผมกับแม่ไปด้วยกันได้ไหม ถือว่าผมขอนะลุง นะ ลุงจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เอ็งเชื่อลุงเถอะนะ ปล่อยแม่เองแล้วออกมาเถอะ ลุงสัปเหร่อจนปัญญา ทั้งงัดแงะดึงตัวของคริสให้ปล่อยร่างผู้เป็นแม่ แต่คริสก็แทบจะไม่ขยับตัวเลย ทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งเด็กวัดที่มุงดูเหตุการณ์ตรงหน้าอยู่ 2-3 คน ทุกคนต่างเข้ามาช่วยกันเกลี้ยกล่อม และดึงตัวของคริสให้ออกมาจากโลง แต่ก็ยังไม่เป็นผล สุดท้ายลุงสัปเหร่อต้องไปตามคนเข้ามาช่วยกันดึงตัวคริสออกมาถึง10 กว่าคน จึงสามารถนำตัวของคริสออกมาได้ บรรยากาศในขณะที่กำลังเผาร่างแม่ของคริส มันช่างหดหู่และน่าเวทนาแบบสุดๆ ใครที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนต่างพากันน้ำตาไหลกับภาพของคริสที่ร้องออกมาอย่างไม่มีอดกลั้น และแค่สายตาใคร เสียงร้องปานจะขาดใจ มันกัดกินความรู้สึกของผู้ที่ได้ยิน คน10 กว่าคนยังคงช่วยกันดึงตัวของคริสเอาไว้ ไม่ให้วิ่งเข้าไปหากองไฟ และกว่าไฟจะมอดดับ พร้อมๆกับร่างของมารดา ที่สลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ก็กินเวลาไปเกินครึ่งค่อนวัน แต่น้ำตาของคริสยังคงไม่หยุดที่จะไหล
คุณใจเย็นๆนะ ค่อยๆหายใจ แล้วยื่นมือมาให้ผม
มีคนจะกระโดดสะพานแก ไหน จริงดิ
เข้าไม่ได้นะครับ อย่ามุงนะครับ
เสียงชุลมุนบริเวณสะพานที่คริสกำลังจะกระโดดลงไปอลหม่านวุ่นวาย รถที่ผ่านไปมาก็พากันจอดดูเต็มถนน แต่เสียงรอบกายเหล่านี้หาได้อยู่ในโสตประสาทของคริสแม้แต่น้อย ยิ่งคิดถึงแม่มากเท่าไหร่ ภาพเหตุการณ์ตอนเผาร่างแม่เมื่อครู่ก็ฉายซ้ำเข้ามาในหัว เรื่องราวเลวร้ายต่างๆในอดีตที่ไม่เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเลย ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำ แต่ที่ทำหัวใจของคริสแหลกสลาย และมายืนอยู่กลางสะพานนอกราวเหล็กนี้ได้ ก็คือโกรธตัวเอง ที่สุดท้ายก็หาเงินมารักษาแม่ไม่ทัน อย่างที่ปากเคยพูดกับแม่เอาไว้ อย่าว่าแต่ค่ารักษาเลย แม้แต่การจัดพิธีศพให้ดี ให้กับแม่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวสุดท้าย เพียงผู้เดียวในชีวิตของตัวเขาเอง เขาก็ยังทำไม่ได้ เพราะไม่มีเงินมากพอ เงินที่เหลืออยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวมากสุด ก็ทำได้แค่ซื้อช่องเก็บอัฐิข้างกำแพงวัด หนึ่งช่องแคบๆเท่านั้น <laughs> ถึงเวลาของผมแล้วสินะ ใบหน้าหล่อยกยิ้มมุมปากให้กับเรื่องราวบัดซบต่างๆในชีวิตของตัวเอง ดวงตาที่สีสวยดุจประกายเพชรที่มีแต่ม่านน้ำตาบดบัง จนภาพทุกอย่างพร่าเบลอ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างเม่อลอย ตอนนี้แม่อยู่บนนั้นใช่ไหม บนผืนฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับงดงามพวกนั้น
คุณ อย่านะ
แม่มารับคริสด้วยนะ คริสกำลังจะไปหาแม่แล้ว น้ำตาหยดสุดท้ายมีแสงประกายสว่างวาบทำเอาทุกคนที่มองดูถึงกับยกมือขึ้นมาปิดตาของตัวเองใบหน้าเรียบนิ่งของคริสยิ้มกว้างออกมาเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะทั้งชีวิตของเขาจำไม่ได้เลยว่าเคยยิ้มแบบนี้เมื่อไหร่มือเรียวทั้งสองที่จับราวสะพานจากด้านหลังค่อยๆคลายมือปล่อย ไม่ไกลจากบริเวณสะพานที่เกิดเหตุร่างสูงโปร่งบนเรือยอชต์ลำหรูทอดสายตามองไปที่เหตุการณ์ตรงหน้ามาพักใหญ่แล้วถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติทั่วไปเขาคงจะไม่สนใจมองว่าเป็นการฆ่าตัวตายของมนุษย์สิ้นคิดคนหนึ่งที่ไม่ควรค่าแก่การจดจำเมินเฉยไปเมื่อร่างนั้นร่วงหล่นลงมาจากสะพานจมหายไปกับสายน้ำและหลงลืมไปในที่สุดแต่เพราะแสงประกายวิบวับจากหยดน้ำตาของคนเมื่อครู่นั้นที่สะท้อนเข้ามาในดวงตาของเขาแล้วจู่ๆหัวใจของตัวเขาเองก็เต้นผิดจังหวะรัวเร็วขึ้นมาเอาเสียดื้อๆพร้อมด้วยความรู้สึกแปลกๆบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในวินาทีเดียวกันไหนจะกลิ่นหอมประหลาดที่รับรู้ได้ว่ามันคือฟีโรโมนทั้งที่ตลอด 26 ปีบนโลกใบนี้เขาไม่เคยได้สัมผัสมันจากภาวะความบกพร่องทางการรับรู้กลิ่นฟีโรโมนของตัวเองแต่จู่ๆกลับได้กลิ่นที่ทำให้เขาหัวใจพองโตขึ้นมาเอาเสียดื้อๆซะอย่างนั้นและกลิ่นฟีโรโมนนี้มันมาจากคนที่เพิ่งจะจมหายลงไปในน้ำที่ตอนนี้หลงเหลือไว้แค่แรงกระเพื่อมบนผืนน้ำเท่านั้นและที่ตราตรึงใจของเขาจนไม่สามารถสลัดมันออกไปได้มากที่สุดคงเป็นรอยยิ้มสุดท้ายของชายคนนั้นรอยยิ้มกว้างอ่อนโยนที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความยินดีในเวลาเดียวกันเหมือนกับรอยยิ้มสุดท้ายของแม่ผู้ล่วงลับที่ยิ้มให้กับเขาก่อนจะจากไปไม่มีผิดมันเหมือนมากๆเหมือนจริงๆร่างโปร่งไม่คิดนานรีบคลายเน็กไทที่ใส่อยู่ออกแล้ว บอส นิยายเรื่องใหม่อยากตายแต่ไม่ตายแต่กลับได้สามีหล่อรวยชีวิตดีสุดปังปั๊วซึ่งเป็นนิยายเปิดจักรวาลใหม่อย่าง Omegaverse มาแล้วครับสวัสดีทั้งผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ตัวผมก็มีนิยายเรื่องใหม่มาฝากและผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทั้งพากย์และบรรยายเรื่องนี้ด้วยโดยเนื้อเรื่องนะครับจะเกี่ยวข้องกับมาเฟียตระกูลใหญ่แห่งมาเก๊ามาตกหลุมรักหนุ่มอัลฟาที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพราะชีวิตสุดแสนรันทดแต่ด้วยความรักและเอาใจใส่ของพระเอกจึงทำให้นายเอกก็หวั่นไหวไม่ต่างกันแต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้จะยิ่งเข้มข้นดุเดือดทั้งแอคชั่นมาเต็มทั้งความโหดของพระเอกทั้งดราม่าชวนหลั่งน้ำตา และความรักสุดโรแมนติกของคู่พระเอกนายเอกก็หวานละมุน ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่ากลมกล่อมครบรสแน่นอน ดังนั้นห้ามพลาดเรื่องนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แถมนิยายเรื่องนี้ก็ติดอันดับหนึ่งนิยายเสียงแนว boy love หลังจากลงระบบขายได้เพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้น และยังขึ้นแท่นอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีสุดปังจากทางเมบแถมหลังจากลงขายไปได้ครบ 24 ชั่วโมง ก็ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งขายดีทุกหมวดนิยาย ปังปัวสมชื่อจริงๆครับ ท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อนิยายเสียงเรื่องนี้ สามารถสั่งซื้อได้ทางเมบในราคาพิเศษจากราคา 499 บาท ลดเหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น หรือว่าท่านใดอยากสั่งซื้อแบบรูปเล่ม ก็สามารถติดต่อทางเพจ Facebook นุได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นี้นะครับ วันนี้ตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้รอติดตามนิยายเสียงเรื่องต่อไปจากผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ